คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
คิดไม่ออก
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาได้กุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะ ทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวันลีอาภรณ์ จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ว่างเว้นไปหนึ่งคืนนะครับพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ อ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ก็เชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เหนี่ยวกิ่งไม้เล่นเพลินเลยไม่ได้ฟัง เพราะสะสมในการเกิดเป็นลิงมาห้าร้อยชาติเหมือนกัน ความพอใจจะปิดบังความพอใจในอดีตนะฮะจะปิดบังความพอใจในปัจจุบัน เพราะความสะสมพอใจอดีตมาห้าร้อยชาติ กับความพอใจในปัจจุบันเพียงชาติเดียว อดีตมันมาปิดบังซะสิ้นความพอใจในปัจจุบันจึงเกิดไม่ได้การฟังธัมมะจึงเป็นของยาก กี่คนแล้ว สาม อีกคนหนึ่ง นะ พุทธเจ้าแสดงธัมมะปุ๊บแงนดูดาว เพราะอดีตชาติเป็นหมอดู ดูดาวดูนักขัตฤกษ์ดูการเล็งของดวงดาวกับดวงดาวอะไรต่ออะไรจนเพลิน แม้เราตถาคตแสดงธัมมะ ก็ไม่ได้ฟังเพลิน อยู่กับการแหงนดูดาว มาห้าร้อยชาติเหมือนกัน คนที่ห้า เคยเกิดเป็นมานพ ศิษย์ของทิสาปาโมก ยินดีในการฟังพอใจในการฟัง เมื่ออาจารย์สอนก็ตั้งใจฟัง โยนิโสมนสิการ เกิดมาในชาตินี้ มีศรัทธาจะฟังธัมมะ พุทธเจ้าแสดงธัมมะให้ฟัง อำนาจจากการสะสมมาห้าร้อยชาติที่ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง มานพผู้นี้ก็ตั้งใจฟังแล้วก็ได้บรรลุเป็นโสดาบัน อานนท์ คนฟังธัมมะห้าคน ได้ดีเพียงคนเดียว เพราะการฟังธัมมะเป็นของยาก ไม่ใช่ของง่ายนะฮะ การฟังธัมมะเป็นของยาก ยากเพราะอะไร ยากเพราะ ไม่เคยโยนิโสมนสิการมาเลย แม้มาในชาตินี้มีศรัทธาอยากจะฟัง แต่อำนาจของการที่ไม่เคยโยนิโสมนสิการในการฟังมามาในปัจจุบัน อำนาจสะสมไว้อย่างไรก็ปิดบัง ไม่ให้ได้ฟังซะอย่างใด ซึ่งแตกต่างกับมนุษย์คนสุดท้าย พอใจในการฟังยินดีในการฟัง แม้มาในปัจจุบันนี้ก็พอใจในการฟังยินดีในการฟังที่สะสมและในอดีตมาร่วมกันในปัจจุบันก็ทำให้ เจตนาในการตั้งใจฟังนั้นมีพลังแรงแก่กล้ามากขึ้น ก็สามารถที่จะบรรลุธัมมะ ได้มากขึ้น วกกลับมาถึงเรื่องที่เราไม่เคยโยนิโสมนสิการ ไม่เคยโยนิโสมนสิการการนั่งนี่คือขันธ์ห้านั่ง นั่งนานนี่คือขันธ์ห้าแก่ เอาใหม่การนั่งนี่คือขันธ์ห้าเกิดรูปนั่งเกิด นั่งต่อไปนานขึ้นคือรูปรูปนั่งมันแก่ นั่งต่อไปอิริยาบถเก่าเนี่ยเป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของทุกขเวทนา นั้นยิ่งนั่งนานทุกข์ก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น นะเมื่อทุกข์มากขึ้นนั่นคือพยาธิปิทุกขา เบียดบังมากขึ้นในสุดทนไม่ไหวก็ต้อง เปลี่ยน ก็คืออิริยาบถเก่าต้องดับไปหมดไป การหมดไปดับไปของอิริยาบถเก่านั่นแหละ มรณัมปิทุกขัง ฉะนั้นเราไม่เคยคิดเลยใช่ไหม ว่าโอ้ที่เราสวดธรรมวัดเช้า ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา พยาธิปิทุกขามรณะปิทุกขังนะมันอยู่ที่นั่งนี่ มันอยู่ที่ยืนนี่มันอยู่ที่เดินนี่อยู่ที่นอน อิริยาบถเสียแหละมีชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิปิทุกขามรณะปิทุกขังเพียงแต่ว่าเราไม่เคยไปตามดูตามรู้มันเลย เมื่อเราไม่เคยตามดูตามรู้มัน เราจึงไม่รู้ความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ความเป็นจริงอะไรทำให้ไม่รู้ความเป็นจริง อวิชชา ทำให้ไม่รู้ความเป็นจริง เพราะฉะนั้น อยากจะฝากให้เราท่านทั้งหลาย นะได้เข้าใจ นี่พูดมาทั้งหมดนี้ กำลังจะนำท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่เรื่อง ที่เราได้เรียนมาแล้ว นั่นคือเรื่อง สติปัฏฐาน สี่ นั่นคือเรื่องสติปัฏฐานสี่ ที่เราเรียนกันมานานหลายอาทิตย์เลยใช่ไหมฮะ นาประโยชน์จากการเรียนเนี่ยอยากให้เป็นประโยชน์จากการปฏิบัติด้วย ฉะนั้นจึงพยายามย้ำแล้วแล้วก็ย้ำอีก นะผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ทบทวนสักนิดนะก่อนที่จะจบไปเหมือนอย่างคราวที่แล้วนะฮะ ทุกขะอริยสัจจะ มาจากคำว่าทุกขะบวกด้วย อริยะ บวกด้วยสัจจะนะทุกขะหมายถึงขันธ์ห้านะ ทุกขะเนี่ยหมายถึงขันธ์ห้า แล้วก็น้อมไปถึงที่พูดมาเมื่อกี้นะ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าอยู่ในอาการนั่งก็เรียกว่า รูปนั่งใช่ไหมฮะ เอาเข้าใจตรงนี้ก่อนขันธ์ห้าที่อยู่ในอาการนั่งก็เรียกว่ารูปนั่ง การตามรู้รูปนั่งเนี่ย ก็จะเห็นความเป็นจริงของรูปนั่ง การตามรู้รูปนั่งนี่แหละครับ ที่พระพุทธเจ้าตรัส ตรัสว่ากายเยกายานุปัสสีวิหรติ นี่สรุปให้ฟังนะฮะ พูดมาแล้วนะฮะกายเยกายานุปัสสีวิหรตินะ พูดแล้ว ก็ ลืมแล้ว นี่ที่แล้วนี่ที่สำนักปฏิบัตินะเพราะว่าอย่างนี้เราจะปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย จำคาถาให้ได้ก่อน จำคาถาให้ได้ก่อน อ่าคาถานี้มีว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติท่องให้ขึ้นใจ กายเยกายานุปัสสีวิหารติ อ่ากายเยก็คือกาย อ่ากายาก็คือในกาย กายเนี่ยแปลว่าที่ประชุม กายเนี่ยที่ประชุมของกลุ่มรูป กลุ่มรูปที่อยู่ในอิริยาบถคือท่านั่งท่านอนท่ายืนท่าเดินเนี่ย เรียกกันว่าในกาย ฉะนั้นการตามรู้ในกายเนี่ย คือตามรู้ว่านี่คือรูปนั่งนะ ตามรู้อย่างเช่นนั่งอยู่ก็รู้ว่านี่คือรูปนั่ง การรู้ว่านี่คือรูปนั่งอยู่ นั่นแหละเรียกกันว่าอนุปัสสีวิหรติ อนุปัสสีนี่แปลว่าตามรู้อยู่ อนุปัสสีนะอนุแปลว่าตามปัสสีเนี่ยแปลว่ารู้ตามรู้เนืองเนืองอยู่ เรียกว่าวิหรติ ฉะนั้นตามรู้ว่าเป็นรูปนั่งเนืองเนืองอยู่ เข้าใจไหมฮะ นั่งอยู่ก็ตามรู้ว่ามันเป็นรูปนั่งอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย เนี่ยมันตรงกับบาลีว่ากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ตอนนี้ นั่งอยู่เราเข้าใจว่าเป็นรูปนั่งไหม เอาตรงนี้ก่อน ถ้านั่งอยู่เราเข้าใจว่ามันเป็นรูปนั่ง คือรูปก็คือ รูปยี่สิบแปดรูปแหละมันประชุมกันอยู่ในอาการนั่ง ก็เรียกว่ารูปนั่ง ตามรู้ก็คือ อยู่ในปัจจุบันอารมณ์ตลอดนะอย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอนาคต เอาปัจจุบันตลอด นั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอยู่ตลอดเวลา นั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวรูปนั่งมันก็จะประกาศให้รู้เองว่ามันมีทุกข์ ต่อเมื่อรูปนั่งมันเก่าลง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  เมื่อรูปนั่งมันเก่ามากเท่าไรทุกข์ก็ปรากฏชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทนไหวก็อยู่ได้นะ ทนไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนแล้วเว้ยให้กูทนไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว พอเปลี่ยนปุ๊บรูปนั่งก็หมดไป รูปใหม่ก็เกิดขึ้นทันทีเปลี่ยนเป็นยืนหรืออยู่เป็นไปเดินนะ รูปใหม่ก็เกิด ฉะนั้นในขณะที่นั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอยู่ อิริยาบถมันก็เก่าลง นะ นั่งอยู่รู้ว่าเป็นรูปนั่งนั่นคือรูปนั่งมันเกิด นั่งอยู่ดูรูปนั่งต่อไปรูปนั่งมันแก่ลงแก่ลงไหมฮะ เพราะรูปนั่งมันตั้งอยู่นานแล้ว แก่เพราะอยู่นาน นั่นรูปนั่งตั้งอยู่นาน เรียกว่ารูปแก่ รูปนั่งตั้งอยู่นาน รูปนั่งมันก็มีทุกข์ ยิ่งรูปนั่งปรากฏอยู่นานมากเท่าไรทุกข์มันก็เกิดมากขึ้นมากขึ้น ทุกข์คืออะไรครับพยาธิปิทุกขา การเสียดการแทงการปวดการเมื่อยการล้าการเคล็ดการยอกอะไร คือพยาธิปิทุกขาครับ ให้เราได้เข้าใจก่อนนะฮะ การเกิดขึ้นของรูปครั้งแรกเรียกกันว่าชาติปิทุกขา การตั้งอยู่ของรูปนานขึ้นนานขึ้นเรียกว่าชราปิทุกขา เมื่อรูปนั้นเก่าตั้งนานอยู่มากขึ้นมากขึ้นก็เรียกกันว่าพยาธิปิทุกขาเมื่อรูปนั้นถูกทุกข์เบียดเบียนทนไม่ไหวแล้วรูปนั้นก็ต้องดับไปคือเปลี่ยนแล้วรูปเก่ามันก็ดับไป นั่นคือมรณัมปิทุกขัง ตอนนี้รูปเก่าดับไปเนี่ย คิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกนิดนึง มรณัมปิทุกขังเนี่ย การตาย การตายมันก็แขวนไว้กับการเกิด ไม่ใช่ตายแล้วสูญเลยนะฮะ มันแขวนไว้กับความเกิด ยันรูปเก่าดับไปมันก็แขวนไว้กับรูปใหม่เกิดอีก จริงไหม เราต้องตามรู้ถึงจะเห็นว่าเออ รูปนั่งหมดไป นะมันก็แขวนไว้ให้เกิดรูปใหม่อีก เกิดใหม่อีกก็ชาติปิทุขาอีก อ่ารูปใหม่เกิดนานเข้ามันก็เป็นชราปิทุขารูปใหม่เกิดนานเข้ามันก็มีความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์ก็เรียกกันว่าพยาธิปิทุกขา ทุกข์ทนไม่ไหวแล้วทุกข์มันก็ไปแขวนไว้กับความตายคือมรณะปิทุกขัง พอรูปเก่าดับไปความรูปเก่าดับไปมันก็แขวนไว้เกิดรูปใหม่อีกอย่างนี้ก็เรียกว่า ชาติปิทุกขา ผมชอบที่พระเจ้าบอกว่า อานนท์ ความเกิดแขวนไว้กับความแก่ ความแก่แขวนไว้กับความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยแขวนไว้กับความตายความตายก็แขวนไว้กับความเกิด ถ้าเราตามดูตามรู้ในบาลีที่ว่ากายเยกายานุปัสสีเวรตินะ ตามรู้นะ เราจะเห็นความเป็นจริงอย่างขบทที่เราสวดเพะเลย นี่ไง ผมได้ความคิดมาว่าโอ้ เราสวดมาตั้งนานแล้ว ไม่เคยตามรู้ตามดูของทุกขอริยสัจจะเลย เนี่ยท่านทั้งหลาย คราวนี้เอาตกลงขันธ์ห้าเนี่ยมันนั่ง มันนอนมันยืนมันเดินนะ ขันธ์ห้าเนี่ยนั่งนอนยืนเดินเรียกว่าทุกขอริยสัจจะหมายถึงขันธ์ห้าเนี่ย แล้วขันธ์ห้ามันประเสริฐไหม ขันธ์ห้าเนี่ยมันประเสริฐเพราะมีบาลีรองรับว่าอริยะและก็สัจจะด้วย ทุกขะอริยะสัจจะ ทุกขะหมายถึงขันธ์ห้า อริยะแปลว่าประเสริฐ ประเสริฐยังไงขันธ์ห้า ประเสริฐตรงที่ได้รู้ อ้าวรู้แล้วมันประเสริฐยังไง ก็ในเมื่อตามดูขันธ์ห้านั่นเองที่เกิด ดูโดยไม่ลดละเรียกว่าอนุปัสสนา ก็เห็นความเป็นจริงขันธ์ห้านี่แก่ เห็นความเป็นจริงขันธ์ห้าเนี่ย มันมีทุกข์ ทุกข์มากขึ้นก็เห็นขันธ์ห้าเนี่ยดับไป การเห็นขันธ์ห้าเกิดการเห็นขันธ์ห้าแก่การเห็นขันธ์ห้า เป็นทุกข์การเห็นขันธ์ห้าดับไปประเสริฐตรงเพราะ กิเลสเข้าอาศัยไม่ได้ อวิชชา เข้าอาศัยไม่ได้ ในขณะที่เห็นขันธ์ห้าเกิดในขณะที่เห็นขันธ์ห้าแก่ในขณะที่เห็นขันธ์ห้า เป็นทุกข์ในขณะเห็นขันธ์ห้าดับไปอวิชชาอาศัยเกิดไม่ได้ครับ ประเสริฐตรงนี้ครับ จะดูอื่นหมื่นแสนเนี่ยไม่ประเสริฐเท่ากับตามรู้ทุกข์ตามรู้ทุกข์อวิชชาเข้าอาศัยไม่ได้ ฉะนั้นทุกข์จึงประเสริฐแล้วก็มีจริง อย่างอื่นมีไม่จริงเท่ากับทุกข์เป็นของจริง แล้วก็มีจริง เพราะฉะนั้นผมจึงคัดค้าน คำสอนของพระเถระพระคุณเจ้าบางองค์ ที่ท่านบอกว่า ธรรมะคือธรรมชาติ ผมเจอตรงนี้ไม่ใช่ธรรมชาติซะแล้ว ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความเป็นจริงสี่อย่าง พระพุทธเจ้าสอนรู้ความเป็นจริงหนึ่งทุกขะอริยสัจจะ เราก็มาแปลทุกขะคืออะไร อริยะคืออะไร สัจจะคืออะไร มาค้นหาครับ ถ้าเราไม่ค้นหาเราจะไม่ทราบความเป็นจริงเลย เมื่อค้นหาโดยอาศัยหลักฐานหลายๆอย่างมาประชุมกัน เราก็พบว่าโอ้ ใครเนาะ ที่จะล่วงรู้ความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้กับพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ว่าตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ทุกเนี่ยประเสริฐและก็มีจริง ใครหนอที่จะล่วงรู้ว่าทุกข์คืออะไรประเสริฐเป็นยังไงมีจริงเป็นยังไง เออเรามาเจอปุ๊บทุกข์เนี่ยมันประเสริฐตรงที่ได้รู้ มีจริงตรงที่ เป็นของจริงแล้วก็มีจริง มันไม่ใช่ธรรมชาติ ของจริงมีจริงในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้าไม่ใช่ธรรมชาตินะดังนั้นขันธ์ห้าจึงไม่ใช่ธรรมชาติธรรมชาติจึงไม่ใช่ขันธ์ห้า ผมจึงปฏิเสธคำสอนของท่านว่า ธัมมะคือธรรมชาติ แต่ธัมมะในที่นี้หมายถึงของจริงมีจริง และก็ประเสริฐด้วยพิสูจน์ได้ด้วย ฉะนั้นจึงอยากให้เราได้เข้าใจนะว่าทุกขะอริยสัจจะเนี่ย ขอให้ตั้งใจเรียนเรียนให้แตกฉานด้วย นะเรียนให้แตกฉานด้วยครับ ฉะนั้นจึงอยากให้เราได้เข้าใจนะ ว่าทุกขะอริยสัจจะนั้นเป็นของจริง มีจริงและแยกเลยฮะเรียนแยกเลย ถ้าเราไม่แยกจะไม่ทราบเลยนะว่าทุกขะคืออะไร สัจจะอริยะคืออะไรสัจจะคืออะไรแล้วเราหาให้ได้ทุกขะ หมายถึงขันธ์ห้าครับ ตอนนี้ทุกขะคือขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากเรียนอภิธัมมะ ถ้าใครไม่ได้เรียนอภิธัมมะทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ เราต้องให้อภัยเขาเพราะเขาไม่ได้เรียนอภิธัมมะ แต่ถ้าเรียนอภิธัมมะ จะทราบเลยว่าทุกข์นั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งทุกขะอริยสัจจะสองทุกขะเวทนาสามทุกขะ อา ทุกขัง อา ทุกขะอริยสัจจะทุกขเวทนาทุกขลักขณะ เออแล้วก็ทุกขสภาวะ สี่ทุกข์นี้ถ้าเราไม่สามารถจะเรียนให้เข้าใจได้ว่าอันไหนเป็นทุกข์อะไรอันไหนเป็นตรงอะไรอะไร เราก็จะปะปนกันไปหมดเลยในที่สุดทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความไม่สบายกายไม่สบายใจนั้นเป็นทุกขเวทนาครับ ไม่ใช่ทุกขะอริยสัจจะนะ อ้าวแล้วทุกขอริยสัจจะคืออะไร ต้องเรียนใน ปริเฉทที่เจ็ด นี่เราจะเรียนแล้วเนี่ยแต่กำลังเรียนปริเฉทแต่เรายังเรียนไม่ถึงนะ เพราะ อริยสัจสี่ที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันมีอยู่ในสัพพะสังคหะ แต่ตอนนี้เราเรียนอยู่ในโพธิปักขิยสังคหะในปริเฉทเจ็ดนี้มีเรื่องเรียนอยู่หนึ่งอกุศลสังคหะ สองมิสกะสังคหะสามโพธิปักขิยสังคหะและสี่สุดท้ายคือสัพพะ สังคหะ จบยาก เพราะอะไรฮะ เพราะเราไม่ได้เรียนให้จบ ใช่ว่า เพราะเราเรียนให้รู้ เราไม่ได้เรียนให้จบ <laughs> อันนั้นเรียนให้จบว่าจบไปนานแล้ววันเดียวก็จบเล่มนึงฮะ แต่มันไม่รู้ แต่เราจะเรียนให้รู้ แน่รู้อย่างที่ว่านี้รู้ทั้ง รู้ด้วย เอาปฏิบัติให้ได้ด้วย แล้วก็ตรงสามารถลดละกิเลสได้ด้วย อยากให้รู้อย่างนี้เรียกว่ารู้ทั้งปริยัติรู้ทั้งปฏิบัติรู้ทั้งปฏิเวท เอาอย่างนั้นเลย นะ อ้าวตกลง เข้าใจแล้วนะที่เราเรียนอยู่เนี่ย นะ สภาพของทุกขอริยสัจจะเกิดแล้วก็ต้องดับครับ ทุกขอริยสัจจะนะ คือขันธ์ห้ามีสภาวะคือเกิดแล้วก็ต้องดับไป หมดไป นั่นแหละเรียกว่าทุกขสัจจะ เราเข้าใจว่าดับเป็นยังไง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์เป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณบังออนเต็มชื่นศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย